ครับสบายครับสบาย เย็ดเคจากคานเบิร์ดครับ เออ
เรื่องคอยจำหางเอาเลย
เออ
ยกขึ้นมาให้เห็นหาง
นะครับเซียนมินครับ โอ้โห
นี่ครับลูกน้องสายล่อปลาครับผม
เออ โอ้ยโอ้ย
ของทหารเบิร์ดเพิ่นเจิมก้อนหมูได้ครับ
โอ้ไอเบิร์ดเล่นจนหน้าแรงนะครับ
ของ โอ้โหหยุดหยุดมันสิขาดเบิ้ง
เดี๋ยว
ใส่ป่า
โอ้โห
ใส่หาหกโลครับพี่น้องเอ้ย
ใช่หรือเปล่า
แม่น หาหกโลนะป่าตัวนี้
เออบอกมันบอลที่เราเห็นน่ะ โอ้
จับไหนฉันเห็น พอพอพอ
พอพอพอขึ้นมาแล้ว
ว้ายพี่น้องเอ้ย
เย็ดเคเย็ดเค เย็ดเค เอารูปบ่ สองตัวพ่อมันครับไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ
คามินกับของพานเบิร์ดครับผม
คามินกับทานเบิร์ดครับ
คามินลูกน้องสายรอบป่านี่แหละครับ
อืม
โอ้ยไผ่ดอก
ใส่คามินนี่ก็ใส่บ่ใหญ่ครับพี่ใส่ใหญ่น้ำทานเบิร์ดครับพี่
โอ้ปากบอกเลย
ปะปอกปะปอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทาน
มันจะก่อสายเบ็ดกูดิมิ
เอาเอาเอาประเทศยังไงประเทศยังไง
เอาไปยกขึ้นแล้วไปดิ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาสู้กันเอาเอา มินมิน ให้กูจับหางมามิน
บ่บ่บ่
อุ้ย เอาเอา เอา เอา เดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้ยุกลอยครับการนี่ โอ้บ่ไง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 
โอ้ฐานเบิด
ถ้ากูสิทายบักได้บาทเนี่ยเอานี่ใส่ปอกครับนี่ใส่บ่ไง ใส่บาง
สองโล
สองโล บางนี้บางสามโลครับสามสี่โล สามสี่โลตัวนี้
กิโล
ได้อยู่ครับสี่โล
โอ้ป่ามันชาติหนักคือเด้อป่ามันชาติ
โอ้งามงามงามก็นะยกโป้นะเยี่ยมมากอืม
พี่แม่สายเบ็ดผู้พี่แม่
ฮะ
สายเบ็ดผู้พี่แม่
ฟูแล้วมึงเปิดแห้งโพดนี่ปรับตัวนี้เอา
โอ้เสาเปิดเบรกเสาเปิดเบรก ผมคอยเสาเปิดสพี่สปูนนะ
อืมไม่ได้ครับ
มันจะเป็นนั่นพี่
มันก็เกินฮะนะ
อ๋อ ปวดนี้ปวดนี้เขียวไปตีไปทางนั้นก่อน ปวดนี้ห่วย
เอาขี้มาเกี่ยว